สวัสดีนะครับ เดี๋ยวเราพามาอู่อีแต๋นซิ่งช่างแคปหน่อยครับ คันนี้นี่ทุกคนจำได้ไหมครับว่ารถใครนะฮะ <laughs> สายโหดฮะคันนี้ หัวหลุดไปแล้วนะ รถเสี่ยปองฮะ เดี๋ยวมาจัดห้องโดยสารใหม่ ไออันก่อนมันเตี้ยเกินครับ เลยช่วงนี้นี่ งานตัดไม้เยอะเลยก็เปลี่ยนหัวเลย ได้งบมาแล้ว เดี๋ยวจะอยากจัดทำใหม่ครับ อ๋อออกแบบโดยช่างเคป ทรงตามใจช่างนะฮะ <laughs> กำลังเริ่มครับ ตอนนี้นี่สายโหดแน่นอนนะ ไปที่ไหนนี่ก็5 ตันขึ้นฮะ เห็นแต่เก่าๆอย่างนี้นี่สุดจัด อันนี้จะกลับมารอแล้วนะ รอแน่นอนอ่ะ เนี่ยมันเกียร์ลูกหลังนี่ใหญ่มากอันนี้ เดี๋ยวช่างไปหากำลังไปหาเหล็กอยู่ นี่อันเก่าสงสัยจะไม่เอาแล้ว อันนี้น่าจะขายขยะ
สลอด้วยเน็บ
กู
เน็บสลอด้วย
ย่อมถอยทีหนึ่ง
สลอ สลอเน็บ
<laughs> ว่าจะเสริมอีกอะ เสริมแนบติเลย โอ้ เอา
สลอเน็บ
อันนี้เบียร์ย่นมาเลยริง หึ ยเธอดิ
ตีก็ដាក់ក្របដោះអាលឺ
อ๋อ
តំខាងបី
อันนี้เป็นการเน็บตรองเลยเรื่องเจียงเลย นี่อะไรแต่งใครสนใจมาได้เลย ถอดออกมาแล้ว
ไปแล้ว หนักรถ
หนักรถ มองยากด้วยนี่อะไรเต็งอ่ะ อ๋ออะไรเธออีบะ ช่างแน่นอนเลย <laughs> ช่างทำสัญญามา2 ปีคันนี้ ในแต่ยังไม่ออก
ตลอดเลย ตามเด้อสเปซ อยู่ตัวนั้นสเปซตัวประธานตัว ฮะ ด่าเลยนี่เก่ง
โอ้เซมิก20 ตัน
ใจมันรักได้รึงเลย
นี่20 ตัน
ถามใส่ให้คนถาม
<laughs>
ดี แล้วการพี่จะรู้นะ
คันนี้มันสายโหดอยู่แล้ว
โอ้ยกระบะเก่ง
นี่รถช่างเมื่อก่อนเคยหล่อ
จะดับอีกโลนึง
นี่ช่างนี้สไตล์นี่แหละ เธออันนี้ทำไมเลยนี่เธอไอ้ ตุกโอติด เธอรถพ่วงติด แรงไม่แรงหักหมด สายกระชาก <laughs> คันนี้นี่2 ปีออกจากอู่แน่นอน เพราะทำสัญญาไว้
ทำกีฬาบันเทิงหมด กีฬา มันเทิง เรียนบัวที่ไหน
<laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ